สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาครับ วันนี้กินนี่ บะหมี่ บะหมี่อร่อยนะครับ กินกับผักกาด รองจานนิดนึงนะครับ รองจานให้มันสวยนิดนึง <laughs> อ่ะ มาครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย มาทานด้วยกัน บะหมี่ บะหมี่ ใส่เลย นี่ บะหมี่ครับ อร่อยด้วยกันนะครับ ตามด้วย นี่ครับ บะหมี่ แล้วก็ กันจองไว้แอมครับ กันจองไว้แอม แต่เราจะใส่ตัวนี้ กวางตุ้งลวก มาครับ กวางตุ้งลวก อร่อยด้วยกัน แล้วก็เกี๊ยว เป็นจ้อนะครับ จ้อ วันนี้จ้อปูครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย ใส่เลย เขาบอกอร่อย ก็ลองดูครับ ตามด้วยนี่ครับ ถั่วลิสง <laughs> ถั่วฝักยาว แล้วก็ด้วยถั่วงอก โรยด้วยผักชี นิดนึง อร่อย ดู มาทานด้วยกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยจัดการเลย มาทานด้วยกันครับ เติมน้ำตาล น้ำตาล ถั่วลิสง น้ำปลา กินเค็มนิดนึง น้ำส้มสายชู เจือจางนะครับ เจือจางนะ ไม่ใช่อันนี้นะครับ เพราะว่าผมผสมแล้ว ตามด้วยพริกป่น ลมพัดไหม ใครหิวมาทานด้วยกันนะครับ พัดลม พอแล้วล่ะ มาครับ โคเร ใครหิวมาทานด้วยกันครับ อร่อยนะ โคเรเส้น ตัวนี้เขาปรุงเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว อร่อยอยู่แล้วครับ จอ ไม่ต้องอะไรมากมาย กินให้หมดแค่นั้นเอง เขาบอกกินยังไงกินให้หมด ใส่ซะเยอะ กินหมดเปล่า เพื่อนๆเขาถามว่าโอ้เยอะจังเลยกินหมดเปล่า หมดมั่งไม่หมดมั่งครับ บางทีอร่อยแต่กินไม่หมด เอาที่เรากินหมด พอดีพอดี โคเล หอมเจียวกระเทียม กระเทียมเจียวเราคลุกไปในนี้แล้ว อันนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องผสมเพิ่ม กินเยอะ อ่ะ ชิมก่อน ชิมก่อน ชอบเปรี้ยวนิด หวาน เผ็ดเปรี้ยวหวานครับ เป็นคนกินรสชาตินี้ กินคู่ มาครับ ใครเคยกินก้านจองกับก๋วยเตี๋ยว เหมือนก๋วยเตี๋ยวผัด เปลี่ยนท่านั่งแป๊บ อร่อย มีขายตามท้องตลาดนะครับนี่ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ต นึ่งกินกับน้ำจิ้มไก่ได้บ๊วยกอได้ครับ บ๊วยกอน้ำจิ้มอีกแบบนึง เด็กๆชอบ หรือทำน้ำจิ้มอีกแบบหนึ่ง น้ำจิ้ม ซีอิ๊วดำหวานนะครับ ใส่น้ำตาลทราย เกลือนิดนึง นะครับ แล้ว เอาซีอิ๊วดำหวานใส่ลงไปแล้วตัดด้วยน้ำส้มสายชู แล้วก็ซอยพริกสดใส่ แล้วกินจิ้มกับตัวนี้เข้ากันเลยจะออก เปรี้ยวเค็มหวาน ให้ได้รสชาตินี้ ซีอิ๊วดำหวานที่อยู่ในครัวเรานั่นแหละ นะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูน้ำตาลทราย ตัดเกลือนิด นึ่งออกมาร้อนๆ แล้วเอามาจิ้ม ส่วนฝักยาวไปนึ่งได้กับดิ เอาไปลวก ยังไงเหลือแค่นี้นะครับ เดี๋ยวต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปยาวนะครับเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามกันซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะ ยังไงก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ ทำสิ่งใด ทำกิจการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาไปด้วย บะหมี่แห้ง ถ้าใครจะกินน้ำก็ต้มน้ำซุปแล้วใส่ลงได้นะครับ อยู่ที่เราชอบนะครับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมีขายตามท้องตลาดทั่วไป เอามาต้มใส่นะครับ ไม่แพง 25 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปด้วย สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ เกือบไม่ถึง